อะไร เข้ามาดิ ทำไม่ได้
อืม
แฮะอย่าเล่น
ดูดิ
โอ้โหแหลกแหลกลื่นแหละ
<laughs> ไปเจอกันที่ไหน creeper ตัวเหลือง
เออ creeper ตัวเหลือง map แม่งไม่โหลดว่ะ อยู่ไหนวะ
ไอ้ ไอพี่อยู่ไหนล่ะ
เจอกันตรง creeper ตัวเหลือง ฮึม มึงอยู่ไหน
หนูบินได้อยู่
เร็ว อย่ามาทำเป็น วี ไอ พี เลย เร็ว มึงอยู่ไหน
ไหน <laughs>
เออ นั่นแหละตามกูมา
วีว่าอยู่ฟัง
เร็ว
สีบอไล
เร็ว
อีกาเตอร์บาร์
เข้าประตูนี่ เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
อืม
พี่วิ่งไปฝั่งไหน
อยู่ทีมน้ำเงินเว้ย
อยู่ทีมอยู่ตรงไหน
เยสอยู่ทีมเหมือนกันเลย อ้าว เฮ้ย ทำไมกูอยู่บนนี้
แล้วพี่อยู่ตรงไหน
อ๋อ สำรวจแมป
อ้าวหนูได้มาแล้วแต่พี่กระโดดดิ
เนี่ยก็อยู่ข้างๆมึงเนี่ย มึงเป็น วี ไอ พี ยังไงวะ กูอยากรู้ ยี่สตีฟสีแดง
พี่แล้วหนูจะไปง่ายๆไปยังไง
เบนมั้ง
บินได้ด้วยเหรอ พี่ฮัทเอาของมาแบ่งด้วยนะ
ไม่เว้ย ได้ diamond โอ้ย มีคนมาแย่ง diamond ว่ะ ตามมาตามมา
พี่แป๊บ
ไม่ได้ของหรือไงว่า วี ไอ พี เนี่ย
ไหนพี่อะ
มาเด้ตรงเนี้ย ที่ถือขวานใส่หมวกเหล็กนะ
กวาดสีอะไร
ขาว ขวานเหล็กนะก็บอกไปแล้ว ขึ้นทางน้ำ
พี่เร็วๆมันกำลังจะฆ่าพี่
โอ้ย
ตี
เร็วตีมันตีมัน หลบไป เดี๋ยวก็โดน เออ นั่นแหละ ตายไปซะ ขึ้นขึ้นขึ้น
มันมาเหรอ
เปล่า ตายไปแล้ว ขึ้นเถอะหน้า ทางน้ำก็มีให้ขึ้น
ขึ้นไม่ได้
ก็ว่ายขึ้นไง
หิวว่ะ
กูก็หิว
หนูไม่อยู่อาหารอยู่ตรงไหน
มีแพนเค้กสองอัน แครอทหนึ่งอัน กินไปแล้ว
พี่มีอาวุธกี่อัน
ลงดีๆนะ
พี่แป๊บนึงรอด้วย
เดี๋ยวเด็ดเลย
มันขึ้นไม่ได้
นั่นแหละว่ายขึ้นไป โอ้โห วี ไอ พี ซะเปล่า <laughs> เร็ว
ไหนพี่อยู่ไหนล่ะ
อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย ลงมาทาง
ไหนไหนพี่อะ
ข้างล่างโดดลงมาเลย ตรงน้ำน่ะ โอ้ย
นี่เจอบ้าน
ตายปะวะ มาตามมา
พี่แบ่งกี่หีบ คนละหีบหรือหีบเดียวกันหมด
ในนี้ ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ
เจอหีบแล้ว ขุดได้ปะ
ไม่ได้ โอ้โห จะล็อกทางไปถึงไหน เออ นี่ไงเข้าได้แล้ว
งานเกาะบางที่หนูไม่มีของเกาะเลยเนี่ย
เออ ก็เข้ามาเอาเด็ก เออ ใส่หมวกไป มาเด้
แป๊บนึงเอ็นแชทของก่อน
อืมมีเวลด้วยเหรอ
เออว่ะไม่มีเรื่อง
ขวานใครวะ
ฮะ
เมื่อกี้ขวานใคร
ไหนโยนมาดิ
ไม่โยน ปะ
ขวานสีแหละ
ปะรอขวานกูเอง มาเร็ว
ไหนอยู่ไหนพี่อ่ะ
ข้างนอกเน่น มา โอ้มันไร
คนมันเห็นเราป่ะเนี่ย
ไม่รู้ ไปล่าคนกัน
หนูไม่มีอาวุธโทษ
ใช้ขวานไม้นั่นแหละ
พี่มีอาวุธอะไรบ้าง
ตามมาดิ
ไหนพี่อ่ะ ไอ้นี่สี
เฮ้ยคนสีแดงเว้ย เฮ้ย ฆ่ามัน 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 มึง มึง มึง
ไอ้นี่สีอะไรเนี่ย
สีเขียวไงบนหัวกระบาลมึง
ตีมันดี
มึงตายยัง
ตายแล้ว
เอ้ย ได้ของโหด โอ้โห โอ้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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ปาเข้าไปในเซิร์ฟพวกนี้ปะ
วายกากวายกาก ใครอยู่ปะวะ โอ
พี่มีคน้ใช้
ย
skin แบบหนูด้วย
เออ เฮ้ย ได้ดาบมาแล้ว
พี่อันนี้ skin ดาราจริงหรือ skin ดาราปลอมเนี่ย
ของปลอม
ฮะ
ดู ได้ดาบเหล็กมาเยอะ ได้ไดมอนด์อันหนึ่ง ไปล่าคนต่อเว้ย
พี่อันนี้มันเออมันไม่ให้หนูเล่นอ่ะ ไม่ให้ทำ
รอก่อน
เมื่อหนูได้อยู่บนนี้
อืม
ได้อยู่สีฟ้านะพี่
ไม่รู้ เจอพวกเว้ย เจอพวก อืม ตกใจหมด เอาไปได้พวก ได้พวกไว้ได้พวก เอาไป เอาขวานเหล็ก ไป เรา ให้อะไรมันดีวะไม่ต้องหรอก ให้อะไรมาวะ เรา อืมกูมีแล้ว อืมอืม เมื่อไรจะถึงรอบชิงวะเหลือแดงคนเดียว ฮ่าฮ่า ไอ้สีแดงกา ตามกูมากูเป็นหัวหน้า ไอ้เขตมึงอยู่ไหน
อยู่คนละแมปแล้วนะ
ดี มีน้ำตกด้วย โอ้ยโอ้ย พวกตามมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเห็นสีแดง อีกสองนาทีเว้ย สีแดงแพ้แน่ เรา เวลาอยู่นะ ขุดใบไม้ได้แต่กลับขุดต้นไม้ไม่ได้ อ่ะ ขุด สีแดงอยู่ไหนวะ แป๊บนึง เกือบชนะแล้วเนี่ย กี่โมงแล้ววะ สี่ จะห้าโมงแล้ว
ห้าโมงพี่ก็กลับแล้ว
ยังเล่นต่อ เน็ตไม่มี อืม รอเพื่อนก่อน ยัง ยังไม่ถึงรอบชิงเลย โอ้ มา มา อีกหนึ่งนาที ก็ถึงเวลาแล้วเว้ย อืม มา มา แดง แดงอยู่ไหน แดงอยู่ไหน
โอ้กูโดนผู้หญิงลุมอื้อผู้หญิงตบกูผู้หญิงตบกูผู้หญิงตบกู
โอ้ย ชนะเว้ย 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 ชนะเว้ย
เหี้ยผู้หญิงไล่ฆ่ากู